สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า วันนี้ พาเพื่อนๆมา กินยำวุ้นเส้นค่ะเพื่อน มาค่ะยำวุ้นเส้นกับยายพรนะคะ วันนี้มื้อนี้ เป็นยำวุ้นเส้นแบบโบราณนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องสบายสบายสไตล์ยายพรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนยำวุ้นเส้นค่ะ วันนี้มื้อนี้ วันนี้ยายพรก็ว่าจะมาเล่า ให้เพื่อนฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ที่ ต่อเนื่องด้วยคลิปเก่าที่ยายพรได้เล่าให้ฟัง เตือนภัยผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ ชอบชาวต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ยจะมาขอเตือนภัยไว้นะคะ เพื่อนบางคนก็อาจจะเคยเจอมา กับ ชาวต่างชาติ บางคนก็อาจจะเคยผ่านมาเนาะ ว่าเคยโดนหลอกมา ก็เตือนภัยยายพรก็เจอกับตัวของตัวเองก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องต่างๆที่ยายพรได้เจอมา เล่าให้รู้เท่าทันพวกสแกมเมอร์ สแกมเมอร์บางครั้งบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าสแกมเมอร์ เอ๊ะสแกมเมอร์คืออะไร บางคนก็ไม่เข้าใจ นะคะ สแกมเมอร์ก็คือจำพวก หลอกลวง ต้มตุ๋น มิจฉาชีพ เป็นชาวต่างชาติที่แฝงมากับ ใน โลกของอินเทอร์เน็ต ของออนไลน์ ของ โซเชียลต่างๆ พวกสแกมเมอร์มันจะแฝงมาในรูปแบบ จะเข้ามาในรูปแบบ หลายต่อหลายอย่างนะคะ ถ้าเรา รู้ไม่ทัน อาจจะโดนหลอกได้ ยายพรก็เจอมาค่ะ เจอมาแต่ยายพรก็ไม่ได้หลงกลเขาไม่ได้โดนหลอกหรอก แต่ยายพรเพียงแค่อยากจะ รู้พฤติกรรมของเขายายพรก็เลย คุยแท้จริงแล้วยายพรก็ไม่อยากจะคุยกับเขาหรอกค่ะ เพราะว่ามันเสียเวลาอย่าไปคุยถ้าหากเพื่อนเจอ ก็ยายพรเจอกับตัวของตัวเองมานะคะ ก็เข้ามาในทำนอง มาทักเป็นแอดในเฟซเราแอดมาขอเป็นเพื่อน ยายพรก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ บางครั้งเขาเข้ามาในหลายรูปแบบนะคะ เขาจะใช้ หน้าโปรไฟล์ของเขาจะใช้เป็นรูปของผู้หญิงชาวไทยของเราบ้าง รูปที่ดูดีบ้างอะไรประมาณนี้ก็เข้ามาทักขอเป็นแอด แอดเข้ามาขอเป็นเพื่อนเรา พอเรากดรับ แล้วเขาก็จะทักเข้ามา ถาม มาทักทายเราอย่างเงี้ย ทักทายเราแล้วเขาก็จะเริ่ม เขาก็จะเริ่มถามสารทุกข์สุขดิบของเราว่าคุณทำงานอะไร คุณมีครอบครัวหรือยัง คุณมีเด็กไหม มีลูกไหม เขาก็จะทักเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบว่าความเป็นอยู่ของเราเป็นยังไง ฐานะของเราเป็นยังไง ทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไร โดยเฉพาะเพื่อนสาว ที่เป็นโสดเป็นม่าย หากหลงกลก็จะเชื่อคำ ของเขานะคะ ก็จะโดนเขาหลอกลวงได้ ต้องรู้เท่าทันนะคะ พวกสแกมเมอร์มันเข้ามาหลายรูปแบบ มันก็มาหยอดคำหวาน ผู้หญิงคนไหน ชอบอยากมีแฟนต่างชาติ ก็จะเคลิ้ม จะหยอดคำหวาน หวานมาก หวานจน ผิดปกตินะคะ บางครั้งก็จะ darling ที่รัก อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเขาจะเข้ามาเนี่ย เขาจะใช้โปรไฟล์หน้าโปรไฟล์เขาเนี่ย จะดีหมด เขาก็จะบอกเขาว่า บอกเราว่าเขาอะทำงานเกี่ยวกับ เป็นหมอบ้าง เป็นทหารบ้าง เป็นเจ้าของหุ้นส่วน กิจการใหญ่ๆโตๆบ้าง ยายพรก็เจอมา ยายพรก็ ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ เพราะยายพรไม่ชอบชาวต่างชาตินะคะ ชาวไทยยังไม่นั้นเลย จะมาพูดฟุตฟิตโฟไฟมันไม่เข้ากับยายพรนะคะ ยายพรไม่มักไม่ชอบ แล้วก็ เขาก็จะเข้ามา แล้วก็จะบอก จะคุยกับเราไม่เพียงไม่กี่วันก็จะเรียกเรา darling เรียกเราที่รัก อย่างงุ้นอย่างนี้ แล้วจะมาหยอดคำหวาน เมื่อหยอดคำหวาน ถ้าเรารู้ไม่เท่าทัน ผู้หญิงบางคนก็รู้ไม่เท่าทัน ตามไม่ทัน เราก็เคลิ้มตามเข้าไป แล้วเราก็ จะไปตกหลุมพรางเขาได้นะคะ เขาก็จะทำให้เราเชื่อใจวางใจอ้อน แล้วก็จะส่งภาพมาให้ดู ว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอันนี้นะ แบบนี้นะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ เขาจะเอาภาพมาให้ดู ส่งภาพมาให้ดู มาโชว์ มาอวด มาให้เรา ทำให้เราหลงเชื่อใจ คุยไปคุยไป ก็เริ่มจะออกไลน์ ก็จะหยอดคำหวาน ก็อยากจะขอเราแต่งงาน ขอเราอยากจะมาอยู่กับเราที่เมืองไทย ก็จะหยอดคำหวานว่ารักอย่างงู้นรักอย่างนี้ แล้วก็จะพอคุยไปคุยไป แล้วก็จะมีท่าทีว่าอยากจะส่งของขวัญมาให้ ขอที่อยู่เรา เบอร์โทรเรา ขออีเมล สมุดบัญชีอะไรประมาณนี้ อย่างยายพรเจอมาก็คือว่า ก็จะเรียกยายพรว่าที่รักเนาะ ยายพรก็คิดในใจว่าฉันไม่ใช่ที่รักใคร อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่อยากจะพูดกับเขาหรอก แต่เพื่อนๆเจอ ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องคุยกับเขาต่อหรอก แต่ที่ยายพรคุยกับเขาต่อ เพราะยายพรอยากจะรู้พฤติกรรมของเขานะคะ เขาก็จะหลอกเราว่าเขาจะส่งของขวัญมาให้ เขาก็จะถ่ายรูปว่าเนี่ย มีอะไรอย่างนี้อย่างนี้เงี้ย มีของขวัญนะคะ เป็นของขวัญ เป็นของมีค่า มีกระเป๋าแบรนด์เนม มีสร้อยทอง นาฬิการองเท้า มีเงินสดอะไรประมาณนี้ เขาก็จะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปมาให้เราดู ผู้หญิงบางคนที่คุยกับเขาไป มันถ้าตกหลุมพรางไปแล้วมันก็เคลิ้มตาม มันก็เกิดการมโนขึ้นมา อยากจะได้ เขารักเรา อยากจะได้ คือเชื่อใจเขาน่ะ แล้วคือโลภอ่ะ คือเราไม่ได้ว่านะ แต่คือบางครั้งบางคนหลงไง หลงเพลิดเพลิน มโนเกิดขึ้น แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะ เขาจะให้เราจริงหรือไม่จริง เราก็ไม่รู้หรอก แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะส่งของมาให้เรานะ ขอที่อยู่ ขออะไร เพื่อนๆอย่าไปให้นะคะ อย่าไปให้โดยเด็ดขาด เพราะพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันทำกันเป็นกลุ่ม เป็นพวกเป็นฝูง มันไม่ได้มีคนเดียวนะคะ มันแบ่งกัน แบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำนะคะ ยายพรก็เจอมา ก็ว่าจะส่งมาให้ แล้วพอจะส่งมาให้ แต่ยายพรก็ไม่ได้ให้ที่อยู่จริงอะไรไปหรอก ยายพรก็นั่นแหละ อยากจะรู้พฤติกรรมพวกเขา มันก็จะมาหลอกเรา ว่าที่รักตอนนี้ฉันอยู่ที่ ห้างนะฉันกำลังเลือกซื้อของขวัญให้คุณอะไรประมาณนี้ มันจะบอกทุกขั้นตอนว่าที่รักอย่างงุ้นอย่างเงี้ย ยายพรก็ไม่ได้เชื่อหรอกค่ะแต่ยายพรก็อยากจะดูพฤติกรรมว่าพวกเขาจะทำยังไง นั่นแหละพอได้แล้วเขาก็จะ ขอที่อยู่เราขออะไรเราต่างๆมันจะส่งมาให้เราแล้วเขาก็จะถ่ายว่าการไปส่งที่ขนส่ง ของเขานะคะที่ต่างประเทศนะคะเขาก็จะส่ง ภาพมาให้เราดูว่าเขาส่งมาให้เรานะนี่ชื่อเรานะเบอร์โทรศัพท์เรานะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายรูปทุกขั้นตอนมาให้เราว่าตอนนี้กล่องพัสดุของเราตอนนี้ อยู่ที่ ขนส่งอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องบินแล้วนะเขาจะถ่ายทุกขั้นตอนมาให้เราดูให้เราตายใจให้เราเชื่อว่าเขาส่งของมาให้เราจริงๆแต่แท้จริงมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอยากจะพูดอยากจะบอกอย่าไปหลงกล อย่าไปเชื่อคำง่ายๆนะคะ คุยกันไปตั้งนงตั้งนานก็ตามแต่อย่าไปเชื่อค่ะพวกนี้ มันเชื่อใจไม่ได้นะคะเพื่อน จู่ๆมันจะมีเหรอยายพรก็ยังพูดยายพรก็ว่านะว่ามีด้วยเหรอว่า จะส่งเงินมาให้ยายพร 20,000 ดอลลาร์ ยายพรก็ถามเลยตรงๆเลยว่า มันส่งพัสดุได้ด้วยเหรอของมีค่า ยายพรก็ว่าตรงๆเลยนะว่าไม่ต้องมาหลอกฉันหรอกฉันไม่เชื่อหรอก ก็ยังต่อคำต่ออะไรกับเขานะ ยายพร <laughs> อยากจะให้เพื่อนๆต้องรู้เท่าทันนะคะอย่าไปเชื่อคำลวงอย่าไป รู้ว่าอยากจะมีแฟนต่างชาติแต่ก็ต้องดูว่าแฟนต่างชาติแล้วชอบโอ้อวดนะโอ้อวดส่งภาพมาให้เราดูว่าทำงานดีมีฐานะ การเรียนโอ้ยโอ้อวดโชว์ทุกอย่าง อย่าไปเชื่ออย่าไปตามคำ อย่า คือต้องดูดีๆถ้าอยากจะมีแฟนต่างชาติอะต้องดูดีๆค่ะ แต่ยายพรไม่ได้เคิ้มตามหรอกแต่ยายพรเพียงแค่อยากจะมาเตือนภัยเพื่อนๆ เพราะว่า แล้วสรุปจุดสุดท้ายก็จะบอกให้เราโอนเงินให้ เพราะว่าของที่ส่งมามันจะต้องมาตกอยู่ที่ศุลกากรใช่ไหม มันจะต้องเสียค่าภาษี ของนำเข้าให้เราไปจ่าย 30,000 ของยายพรนะเจอ 30,000 ยายพรก็บอกว่ายายพร ไม่ไปจ่ายหรอกถ้าคุณรักฉันจริงคุณก็โอนเงิน ค่าภาษีจ่ายค่าภาษีให้ฉันด้วยยายพรเป็นคนตรงนะคะยายพร <laughs> ยายพรเป็นบอกแบบนี้เลย ถ้าคุณว่าคุณรักฉันจริงคุณอยากจะมาอยู่กับฉันแต่งงานกับฉันคุณต้องเสียค่าภาษี และฉันต้องเห็นของทุกสิ่งทุกอย่าง ยายพร ก็พูดตรงๆ คุณไม่ต้องมาโกหกฉันหรอก คุณหลอกลวงฉัน คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร ยายพรว่าไปหมดเลยนะ ไม่ใช่ยายพรนั้นนะ ยายพรไม่ได้เคิ้มตามหรอก คือมันเสียหาย คือมันเจอหลายราย ยายพรเชื่อว่าหลายรายหลายคนที่เจอในเรื่องราวแบบนี้ประเภทนี้ เตือนเอาไว้นะคะ ชาวต่างชาติทักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเชื่อใจคุยกับเขาไปนานๆก็จริงอยู่ เป็นปีก็จริงอยู่ แต่มันมีหลายรูปแบบมันซ่อนแอบเอาไว้นะคะ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆ ฝรั่งน่ะเขาไม่ได้ โอนมาให้เราง่ายๆ หรือจะให้อะไรใครง่ายๆนะคะ ถ้าเขารักเราจริงอ่ะ และ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเชื่อว่าเขาส่งมาให้เราจริงหรือไม่จริง เพื่อนๆก็ต้อง ตรวจเช็ค ต้องมีไหวพริบให้ทันนะคะ เพื่อนอย่าโอนนะคะ หลอกให้เราเสียภาษี หลอกว่าจะส่งของขวัญมาให้ ส่งของมีค่ามาให้ ส่งเงินมาให้ อย่างยายพรเนี่ยจะส่งเงินมาให้ยายพร แล้วก็จะส่ง อย่างเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ย ถ่ายรูปมาให้ยายพร ก็จะเช็คถ่ายรูปมาให้ทุกอย่าง จนคราวนี้ยายพรก็จะจับจุดผิดสังเกต มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่ส่งมาให้ยายพรบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ ของที่คุณให้ฉันเห็นกับของที่อยู่ในกล่องที่คุณถ่ายมา มันคนละภาพกัน คนละอย่างกัน คือยายพร คือว่ายายพรหัวทันนะคะ <laughs> ยายพรเป็นคนตรง ยายพรก็ว่าเลย ว่าไม่ต้องมาโกหกฉันหรอก ฉันไม่เชื่อหรอก อย่ามาโกหกฉัน อย่ามาทำแบบนี้ ยายพรเป็นคนตรงๆ ยายพรก็ว่าตรงๆเลยนะคะ ก็ยังมาหว่านล้อมอันนั้นเราว่าคุณต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้นะ แบบนี้นะ อย่าไปเชื่อนะคะ อย่าไปหลงกล มันไม่ได้ส่งมาให้เราหรอก แต่มันทำกันเป็นขบวน มันหลอกให้เราโอนเงินให้มัน และถ้าเราโอนเงินให้มันรอบแรกแล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะ มันก็มี2ก๊อก2ก๊อก3ต้องจ่าย ต้องโอนไปให้พวกมัน ต้องรู้เท่าทันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนเจอมาก็อาจจะเคยสูญเสียเงินไป ก็เคยมีประสบการณ์ แต่บางคนยังไม่เจอหรือยังไม่มีประสบการณ์ อยากจะมาขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อน ชาวต่างชาติน่ะ อย่าไว้ใจ บางครั้งบางคนเข้าใจว่าอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่เขาดีก็มี เขาจริงใจกับเราก็มี แต่ก็ต้องดูดีๆ บางครั้งบางคนจริงอยู่ที่เราคุยกับเขา คบกันกับเขา คุยกับเขา เจอหน้าเขา หรือ เปิดคอคุยกับเขา เห็นหน้าเขาก็จริงอยู่ แต่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันทุกคน มันไม่ใช่ คุยอย่างเงี้ยคุยกันเป็นปีคอกันเป็นปีก็จริงอยู่ แต่แท้จริงสุดท้ายสรุปเขาโกหกเราทั้งเพ อย่าไปเชื่อใจง่ายๆนะคะเพื่อนๆยายพรขอเตือนไว้เลยยายพรเจอกับตัวเอง โอ้ที่รักอย่างงู้นที่รักอย่างนี้หยอดคำหวานอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เราเคิมนะคะ ที่รักฉันรักเธอจนสุด ก้นบึ้งของหัวใจอย่างงู้นอย่างนี้หวานซึ้งจน อย่าไปเชื่อนะคะ พวกสแกมเมอร์นี่มันร้าย และมันไม่ได้ว่าหลอกเราวันเดียวอ่ะมันไม่ได้หลอกเราคนเดียวนะ ชั่วโมงนี้มันคุยกับเราชั่วโมงนึงมันไปคุยกับคนนู้นชั่วโมงนึงไปคุยกับคนนู้นคิดดูสิคะถ้าหากว่า เหยื่อหลงกลมันก็จะได้ ไปกี่ เงินนะคะ ถ้าหากว่า หลงกลมันโอนเงินไปให้มันได้เยอะนะ อย่าไปหลงเชื่อพวกสแกมเมอร์พวกสแกมเมอร์พวกเนี้ยชาวต่างชาติ มันจะเข้ามาบอกว่า เนี่ย เมียตายมีลูกติดเป็นม่ายอย่างเงี้ย มันก็จะ บอกว่าผมโสดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อแล้วก็จะเอาภาพส่งภาพดูดี ทำงานดีอะไรอย่างเงี้ยและภาพบางภาพมันไม่เหมือนกันมันจะเอาภาพที่คล้ายๆกันมาทำให้เรา ตายใจ ยายพรขอเตือนเอาไว้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะติดขัดและขออภัยนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมกินไปเล่าไปค่ะเพื่อน ยายพรเจอมากับตัวเองก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เตือนภัยหญิงไทยไว้โดยเฉพาะหญิงสาวที่เป็นโสด และเป็นม่ายและ ที่หน้าโปรไฟล์ ดูดี นั่นแหละเขาจะเข้าไปทัก แอดขอเป็นเพื่อนบางครั้งก็จะแอดเข้ามาเอาภาพโปรไฟล์ของหญิงไทย แล้วก็ไม่ชื่อ คล้ายๆว่าเราก็ ตายใจว่า อย่างเงี้ยพอสรุปจุดสุดท้ายมันก็เปลี่ยนโปรไฟล์ ใหม่ พวกสแกมเมอร์มันน่ากลัวมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รู้เท่าทัน ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมมารับฟังในเรื่องราวต่างๆ นะคะ ก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะ กินยำกับยายพรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ก็ มากินยำแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ที่เจอมาให้เพื่อนๆฟังเพื่อนบางคนอาจจะเคยเจอเพื่อนบางคนอาจจะไม่เคยเจอก็เตือนภัยไว้ก่อน ดีกว่าแก้ทีหลังมันดึงยากนะคะบางครั้งบางคนเจอหมดเป็นหมื่น หลายหมื่นหลายแสนเป็นล้านก็มีมันไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆนะคะจำพวก ต้มตุ๋นหลอกลวงมิจฉาชีพชาวต่างชาติเนี้ยมันแฝงมาบางครั้ง รูปร่างหน้าตาส่งภาพมาอย่างดูดีมีสกุลหน้าตาดีหล่อหลงเชื่อ ถ้อยคำหวานคำหยอด สุดยอดเลยค่ะคำหยอดยายพรตกใจเลยว่ายายพรเกิดมายังไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนมาพูดหวานพูดหยอดพูดหวานพูดได้ ขนาดนี้คือจนอึ้งเลยค่ะว่า อะไร คือมันซึ้งนะคำพูดของเขาอ่ะมันซึ้งมันประทับใจ มันทำให้เราเคลิ้ม ยายพรเชื่อเลย ถ้าหากว่าใครหลงกลเนี่ยมันตกเลยตกหลุมหลงกลอยากให้เพื่อนๆมีสตินะคะมีสติเอาไว้อย่าไปเชื่อง่ายๆดึงสติกลับอย่าไปโลภอย่าไปอยากได้ของเขาค่ะ มันไม่ใช่ ถ้าหากว่าเราไม่อยากได้ของเขาเราก็ จะไม่สูญเสีย จะไม่เสียใจและจะไม่เสียเวลาเจอแบบนี้เข้ามาที่รักอย่างงู้นอย่างนี้คุยกันไม่กี่วันจะมาเรียกว่าที่รักดาริ่งอะไรอย่างเงี้ยมาหยอดคำหวานอย่างงู้นอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับเขาเลยค่ะบล็อกเลย ที่ยายพรเสียเวลาคุยกับเขาไม่ใช่ว่าอยากจะคุยหรอกค่ะแต่ยายพรอยากจะรู้พฤติกรรมของพวกเขา ทั้งนั้นยายพรก็พูดแล้วนะยายพรทีแรกยายพรไม่อยากจะคุยกับเขา ยายพรบอกว่าไม่ต้องมาเสียเวลากับยายพรหรอก